เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาได้ประมาณนี้นะคะ กรอบๆมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยห่างอาหารไทยเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทำเมนู ง่ายๆนะคะ ก็ไม่ยาก ไม่ยากไม่ง่ายค่ะ ก็คือว่าวันนี้จะมาชวนทำทอดมันกุ้งค่ะ ทอดมันกุ้งนะคะจะ ก็เครื่องปรุงวัตถุดิบนะคะ ก็จะมี กุ้งค่ะ วันนี้ใช้กุ้งประมาณสามขีดนะคะ พริกแกงค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นท่อนเล็กๆประมาณนี้ หมูบดค่ะ ประมาณหนึ่งขีดค่ะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็แป้งทอดกรอบนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววิธีทำนะคะ เราจะเอากุ้ง ไปปั่นก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ สามารถเอาไปสับหรือว่าเอาไปตำได้นะคะ รวมกับ หมูบดเนี่ยค่ะ เพื่อเพิ่มความเหนียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เราไปดูวิธีทำกันค่ะ หลังจากปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปั่นผสมหมูกับกุ้งมาเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาเพิ่มค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ พริกแกงค่ะ ประมาณนี้หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่ง ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล ไม่เยอะค่ะ ไปนิดเดียว ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลา ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือกะประมาณไว้ก่อนนะคะ จากนั้นผสมค่ะ หลังจากเราผสมมาได้แล้วนะคะ นี่เข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ เหนียวดีด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวค่ะ คือว่าใส่พริกแกงเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำตาลนิดหน่อยเนี่ย คือ มันจะรสชาติพอดีลงตัวนะคะ เพราะว่าที่เราใส่น้ำปลาน้อยเนี่ย เพราะว่ามัน พริกแกงอะค่ะ จะมีความเค็มจากกะปิกับเกลืออยู่แล้ว เราก็ใส่ไม่ต้องมาก เค็มไปจะกินไม่ได้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเล็กๆนะคะ เอาไปหั่นซอยก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่า เราเนี่ยชอบ เป็นใบๆเลย เดี๋ยวเวลาทอดมันจะกรอบๆค่ะ หอมๆดี ค่ะ ผสมรวมกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติเนี่ย หรือว่าทำจำนวนมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถนะคะ อยากจะรู้รสชาติเนี่ย เราเอาตักใส่ชามนิดนึงนะคะ ใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟก็ได้ แล้วก็ให้มันสุกนิดนึง แล้วเราก็เข้ามาชิม เราก็จะรู้ว่าค่ะ ว่ารสชาติมันอร่อยหรือยัง พอดีหรือยัง ตามที่เราชอบหรือเปล่า เทคนิคง่ายๆนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยทำ ทำเป็นประจำค่ะ ก็เลยกะรู้ละว่าเป็นแบบไหนนะคะ ทำกินเองนะคะ ก็เลยไม่ยุ่งยากมาก ค่ะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ พักไว้สักสิบนาทีก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทอดเลยก็ได้ เดี๋ยวเรา ไปดูกันตอนทอดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันกุ้งนะคะ น่ากินมากๆเลย กรอบๆเลยค่ะ กรอบๆเด้งๆนะคะ กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ เมนูนี้ทอดมันกุ้ง บ้านๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันจะได้ไม่พลาดคลิป ถัดๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ช่องมาม่าคุกกิ้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ